สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งภาพมุมสูงครับสนาม บ้านนาตุนครับ
เห็นบ่ฮัลโหลตาราง
<laughs> นะเจมบี โบกมือบายบายนะเจมบี
คนที่ไม่เหมือนใครและคนที่ไม่มีใครเหมือน
คนไม่เหมือนคน
เอาอีหยังบัด
อ้าว
มันคืออย่างคนบ่เหมือนคน
คือไผ่วะ จันเต็มดวงครับเมื่อเนี่ย
สวยๆทุ่งนา อ่างหนูเนาะ
ผู้สาวโอ้นะโอ้ งานงอกไปแล้วจะนนนั่งเฝ้าอย่างน้อยลำโพงเนี่ยมอนิเตอร์เนี่ย ส่งงานครับระบบไฟก็ แล้วครับเหลือ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วรอใบสายน้อยเดียวครับ แล้วไปแล้วทัดกลางทัดหน้า ฟอหน้า เรียบร้อยไปแล้วครับ โอ้งามพี่น้องสนามเมื่อนี่ ลงไปนั่งเล่นล้อสาวค้านพอดีแล้วเนาะ <laughs> เบิ่งทงไฮทงนาเบิ่งพี่น้อง สุดลูกหูลูกตาเลยเอาบ่มีหมู่บ้านคนละแนว อยู่ใส่กันนะ
พุ่นหมู่บ้านทั้งหมดครับ
ฮะ
พุ่นหมู่บ้านทั้งหมด
หมู่บ้านน้อยๆอย่างนี้ล่ะ
นี่
น้อยๆอย่างนี้
โอ้นั่นละคนมอมเนี่ยล่ะ
เออย่านแม่นเพิ่นที่เอาคนในอำเภอเพิ่นละมั้งมัน6-7 โลนี่ล่ะนั่นเด้อำเภอ
งาน มันนั่นล่ะ เพิ่นก็สิ
รัตนะครับนี่อยู่นะครับใกล้ๆนะครับ 6โล7 โล
เรางาน หลายมื้อแล้วล่ะเพิ่นนั่นล่ะ
แล้วก็มีหมู่บ้านอยู่ทางเข้ามานะครับมองพวกผมเลี้ยวเข้ามาจากบ้านอย่างบ่ บ้านใหญ่อยู่ครับ ปาดอันนี้ว่าแม่นทางไปนาท่านที่เลี้ยวเข้ามาจอดพูดล่ะสุดไปพูนออกไปได้บ่เนี่ย
งานพูนไปหมู่บ้านอีกหมู่บ้านนึง
เอา เห็นทางข้างโรงเรียนนึกว่าเป็นทางไปนาท่าน รถบัสจอดตันทางก็เลยเหลียวบ่เห็น เดี๋ยววางแล้วแผนกเจ้าของติดตั้งเรียบร้อยรอเช็คไฟกันนอนเล่นอยู่ซั่นล่ะครับ เบิ่งจากสถานการณ์แล้ว น่าสิอะยะนะครับ เพราะว่าตะเวนเห็นคนมานั่งเล่นนั่งถ่ากันหลายเลยไหมครับ เริ่ม เปิดมาเป็นอย่างๆแล้วครับ เช็คระบบไฟแล้วครับ มุมสูงประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวมันที่ค่ำก่อนเดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่ง เดี๋ยวผมพาลงไปเช็คระบบไฟข้างล่าง เฮ้ยแสดงว่าน้ำมาแล้วนี่หว่าเด็กน้อยอาบน้ำอยู่ป่ะน่ะ เมื่อเว้นไผว่าน้ำเมื่อไหร่ไป แผนกอื่นก็เรียบร้อยไปแล้วครับ
เขาตุ้มมากบ่ครับ
คอตูม เป็นศิลปิน รถขนรถลังเรียบร้อยไปแล้วครับ ตอนนี้ก็เขาแค่รอส่งงานระบบไฟระบบเสียงครับ ก็พร้อมแสดงให้พี่น้องได้ชมแล้วครับวันนี้ บ้านนาตุ่นอำเภอ บ้านนาตุ่น อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม มื้ออื่นพ่อกันอยู่ไสวะขอนแก่นเดี๋ยว200 กว่าโล มื้ออื่นขอนแก่นนั่นน่ะ อำเภอเมืองเดี๋ยว
เจ้าน่ะไปโคราชตัวละเอียด
ครับ พาลงไปเช็คระบบไฟข้างล่างครับพี่น้อง ไม่แอปเลือกยี่ห้อโทรศัพท์พร้อมติดอะไร ไล่กัดเหรอวะ
โหลดแอปเอา โหลดแอปอ่ะ แล้วเราปิด ปิดเปิดใหม่นะ เปิดปิดเปิด วันนี้ข้ามก่อน ข้ามมือโจข้ามก่อนบางวันมันก็ใช้ได้บางวันมันก็รวน แล้วแต่ลมณ์ มันทาเด็ดตัวนี้ทาก็รวนไปหมดเลย ที่ผมเอาขอดสายไว้ในบางวันมันก็ใช้ได้ ผมจะเอาไปตัวต้นเลยใช่ มีปัญหา งั้นผมจะไปตัวต้นถ้ามันรวนทั้งแผงปุ๊บผมจะแยกออกปุ๊บเลื่อนมานี่เลยเลื่อนมานี่เลย ข้ามมันบ่ครับ
อย่าเที่ยวมานะ
รอ
ตอนแรก8 นิ้วเนี่ยพอดีเลยเนี่ย
ไทยมันไม่นิ่ง เส้น ไปที่อาจารย์ ค่อยขยับ
ได้ยังได้ยัง เอ้า ไปเอาถุงมือไปเดี๋ยววะ เอาอีพ่อกับไอ้หมักไปเดี๋ยววะ
งาน
อันไหนได้แล้วบอกเลยเด้อเอาขึ้นเลยเด้อ ขนาดได้แล้ว พี่น้อง FC เริ่มมาหลายแล้วครับทยอยกันมากันเรื่อยๆครับ ทะเลสาบเนาะ ขัดหน้าได้แล้วครับ ด้านข้าง ได้แล้วครับเหลือแผงหลัง น้อยเดียวครับ
ยาวอย่าได้ถูกแท้ไม่ได้ถูก เดินซ้ายชิดเดี๋ยว
ประมาณนี้ครับพี่น้อง ได้ส่งงานแล้วครับส่งงานเวทีเครื่องเสียงไฟแล้วครับเรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้ตอนนี้กันครับได้พากันแยกง่ายเอา ทัดขึ้นแล้วก็จะได้แยกง่ายกัน อาบน้ำอาบท่าพักผ่อนครับผม คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้กันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ